ผู้รับผิดชอบโครงการคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันของคณะผู้นำประชาธิปไตย 111 ไทยรักไทยนะครับ วันนี้ทีมงานคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกัน มีกิจกรรมเยี่ยมคุณหลังเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจากการสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2553 นะครับ ทีมงานคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ จึงให้ความช่วยเหลือโดยการขอรับบริจาคเงิน เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือคุณหลัง ซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย โดยตั้งงบประมาณไว้ 20,000 บาทนะครับ ปรากฏว่ามีเงินผู้บริจาคเกินงบที่ตั้งไว้ ทีมงานคนเสื้อแดงจึงมอบเงินทั้งหมดนี้ให้กับคุณหลัง โดยไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาตัว ต่อไปนะครับ แล้วผมขอเชิญท่านวิชิตในฐานะท่านวิชิตปังศรีตคุณนะครับ ประธานที่ปรึกษาโครงการคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันนะครับ ร่วมและ คณะที่ปรึกษา คณะที่ปรึกษาโครงการนะครับ ก็คือท่านสมเกียรติสรลำนะครับ แล้วก็ อาจารย์หวานนะครับ อาจารย์หวานนะครับ และรวมทั้งทีมงานของพวกเรา คนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันนะครับ มาร่วมมอบเงินและช่วยมอบเงินด้วยกันนะครับ จึงขอเรียนเชิญครับร่วมเงินทั้งหมด มอบให้อาจารย์และขอให้อาจารย์ช่วยพูดด้วยนะครับ อันนี้คือ 27,700 บาทนะครับ แล้วก็ในซองนี้อีกเท่าไหร่ไม่ทราบอาจารย์มอบให้หมดเลยนะครับ แล้วขออาจารย์ช่วยกล่าวเป็นกำลังใจกับในขวัญกับในหลังเลยนะครับ
เอามอบเงินรับมอบเงินก่อนเลยเอามา
เชิญครับ มารับมอบเงินครับ
เชิญค่ะ
บังครับบังครับพี่
เดี๋ยวขอเชิญท่านอาจารย์วิชิต
กำลังใจให้นะครับ
ขอเชิญท่านอาจารย์วิชิตกล่าว แล้วให้ท่านสมเกียรติแล้วก็อาจารย์หวานด้วยนะครับ ช่วยกล่าวอะไรหน่อยนะครับ
ก็ คงต้องขอแสดงความเสียใจนะครับที่เกิดเหตุการณ์กับลูกหลานและน้องโดยเฉพาะพี่หลังเนี่ยในคนในครอบครัว อาจจะทำให้เสียกำลังคนของครอบครัวไปแต่สิ่งที่ได้ก็คือประชาธิปไตยและความยุติธรรม ตามที่เรียกร้อง การขับเคลื่อนก็คงจะเป็นเรื่องของรัฐบาลซึ่งนายกรัฐมนตรีหญิงคือยิ่งลักษณ์เขาก็คงจะขับเคลื่อนต่อไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือได้เห็นคนพวกเราไม่ทิ้งกันวันนี้พวกเราโดยคุณหม่อม ในฐานะประธาน โครงการแล้วก็ผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยของมูลนิธิ111ตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น5รวมทั้งรุ่น6ด้วยหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่มานะครับ
ตอนนี้รุ่น6ยังไม่มาครับ
แล้วก็จะมีรุ่นต่อไปก็จะมาช่วยกันเสริมสร้างงานเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ได้รับความบาดเจ็บหรือว่าล้มตายจากเหตุการณ์ถูกสลายการชุมนุมโดยรัฐบาลที่ผ่านมาก็คงจะได้รับการเยียวยา ส่วนจะได้รับการเยียวยาแค่ไหนอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการที่รัฐบาลเขาจะดูแลนะครับ สำหรับพี่หลังก็พวกเราก็เป็นห่วงและให้กำลังใจและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ได้คุ้มครองให้พี่หลังและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญและให้พี่หลังหายเร็วๆนะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอเชิญท่านสมเกียรตินะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาโครงการของเรานะครับ เป็นนายทุนใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ท่านช่วยพูดหน่อยนะครับ
ออกตัดทีวีเลย
นะครับ เดี๋ยวโทษนะครับ
โทรจังเลย
ความจริงท่านเลขา
โทรจัง
มูลที่บ้านเรา11พี่วิชิตเนี่ยได้พูดสมบูรณ์แล้วนะฮะ
โหล
ผมก็เติมนิดเดียวว่า
ขายอะไร
หลายคนเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ย บางคนก็หนักดังขุนเขาบางคนก็เบาดังขนนก ก็คือขึ้นอยู่กับการทำประโยชน์ของเขาเนี่ย
โหลอ่ะ
คุณหลังเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าบ้านเราอยู่ที่นี่เห็นไหมครับว่าทุกคนเนี่ย
ก็โทรถามโทรถามเขา
ผมดูภาพแล้วเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยแล้วมีความรัก
เดี๋ยวจะโทรบอกให้
ถามว่า
เดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอาไว้เที่ยงเที่ยง
ในแผ่นดินเนี่ยมีใครล่ะ ที่เวลาเจ็บป่วยแล้วมีคนทั่วไปเนี่ยมานั่นก็คือว่าวีรกรรมที่คุณหลังทำเนี่ยก็คือความเสียสละในการต่อสู้ให้ได้มาซึ่ง
ทุก เล็กๆนะหูหิ้วนะหูหิ้วเล็กๆบางๆนะ ไซส์เล็กสุด ไม่
การปกครองระบอบประชาธิปไตย
ไซส์เล็กสุด
ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจเนี่ยถูกแล้ว
ไซส์เล็กสุด
นะครับแต่สิ่งที่เขาถูกกระทำเนี่ยไม่ใช่ความผิดเขาเลยแต่เป็นความผิดของผู้กระทำ
ได้ยินไหม
นะฮะ
ไซส์เล็กสุด
สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่า พวกเราจะจำและจารึกไว้แล้วผมดูแล้วสุขภาพท่านดีนะอย่าไปบอกว่าระยะสุดท้าย
ค่ะ
ถ้าลุยสู้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องปัญหา
ค่ะ ค่ะ
อะไรเลยนะครับถ้าเราสามารถประสานงานกันให้ดีอย่าไปปล่อยปละละวาง อันนี้ยังเบามากนะครับแล้วก็พวกเรายินดีที่จะประสานงาน แล้วก็ท่านรัฐมนตรีเราก็รับผิดชอบสาธารณสุขผมเชื่อว่าท่านเลขามูลที่111เนี่ย คงจะประสานได้หมดนะครับ
ค่ะ
ขอให้พวกเราอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาทำเป็นแบบว่าเป็นภาพแต่ว่ามาด้วยความจริงใจขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเชิญ ท่านอาจารย์สุดาหรืออาจารย์หวานของเรานะครับ ก็เป็นคณะที่ปรึกษาเราอีกคนนึงนะครับ ที่ดูแลพวกเราอย่างดีเลยเหมือนกันครับ ให้คำปรึกษาครับเชิญครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความชื่นชมนะคะ กับครอบครัวนะคะที่ดูแลคุณหลังเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่า คุณหลังก็เหมือนเป็นพี่น้องของเรานะคะถึงแม้ว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะคนเสื้อแดงก็คือสิ่งหนึ่งคือ เป็นพี่น้องนะคะต่อกันทันทีที่เรารู้ว่ามีหัวใจเดียวกันคือประชาธิปไตยนะคะก็ฝากให้ดูแลคุณหลังแทนพวกเราด้วยแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ย ผู้ที่ป่วยท่านก็มีความลำบากอยู่แล้ว และผู้ที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยค่ะก็ต้องการการดูแลเช่นกันนะคะวันนี้เราก็คงไม่ได้มาแค่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาให้กำลังใจกับคุณหลังก็มาขอให้กำลังใจกับญาติพี่น้องทุกท่านนะคะที่ช่วยกันดูแลนะคะซึ่งกันและกันนะคะก็มีสิ่งใดที่พวกเราจะช่วยได้ก็ขอให้ติดต่อกันไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่านี่คือ หัวจิตหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริงของคนไทยนะคะที่จะช่วยกันสร้างสังคมและการเสียสละของคุณหลังนะคะก็คือตัวอย่างที่ดีที่งดงามนะคะของสังคมไทยที่มีอยู่ในทุกวันนี้ที่เราต้องช่วยกันสร้างให้มากยิ่งขึ้นขึ้นไป
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวพอดีมีอีกท่านหนึ่งที่เราจะไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ก็คือมาจากแดงนอร์เวย์นะเขาฝากยาเขาเป็นห่วงมากเดี๋ยวช่วยมามอบให้เลยนะครับพี่สาวของ
แดงนอร์เวย์
จีรนุชนะครับ ซึ่งผมรู้จักทางเว็บไซต์นะครับเขาเป็นห่วงเขามอบเงินเขารวมตัวกันที่แดงนอร์เวย์นะครับ
มาเชิญเลยฮะ
รวมตัวแล้วนำเงินมาให้เชิญเลยครับมาข้างหน้าเลยครับนี่ครับเขาอยากเดี๋ยวช่วยทางให้
เชิญเลยฮะ
แดงนอร์เวย์
หลังเนี่ยเขาเป็นห่วงเขาก็เลยให้พี่สาวซึ่ง
ก็
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อยู่บางปะอินนะครับ มาเองเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ต้องบอกนะว่ายาอะไรนะครับ
ยาหม้อนะครับ
ยาหม้อยาหม้อ
แล้วสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวผมขอสรุปเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมในนามผู้รับผิดชอบโครงการคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันนะครับ ขอกล่าวขอบคุณท่านประธานที่ปรึกษาโครงการคนเสื้อแดงไม่ทิ้งกันนะครับ และคณะที่ปรึกษาท่านสมเกียรติ แล้วก็ท่านอาจารย์หวานนะครับ รวมทั้งทีมงานทุกคนนะครับ ที่ให้ความช่วยเหลืองานเรามาด้วยดีตลอดจนจบนะครับ และที่ยังจะขอบคุณอีกไม่ได้ก็คือ2คนนะครับ คือท่านก็คือซอระดานะครับ หรือซอซามูไรนะครับ แล้วก็ คือซอระดานี่คือและก็นุชเบบีนะครับ ที่เป็นคนประสานงาน ช่วยติดต่อ
เคลียร์บัญชี
ประสานงาน Asia Update นะครับ แล้วก็สนามหลวงทีวี .net นะครับ มาช่วยเราในงานครั้งนี้แล้ว Asia Update ก็จะออกรายการของเราอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือว่าวันลืนนะครับ ช่วยดูกันหน่อยนะครับครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ อาจารย์ขา
ไม่ร้อน
ในนามครอบครัว
พูดเชิญครับ
ครอบครัวเก็บกระแมนนะคะหนูขอบพระคุณ
เดี๋ยว เชิญ
ครับ
มากๆนะคะที่ได้มีน้ำใจและอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหนูข
ครับ
อบพระคุณ
ครับ
ครับมีขาดตกบกพร่องเรื่องหมอนี่ก็
นะ
ความจริงท่านสมเกียรติพูดถูกนะถ้ายังไงเราอาจจะประสานไปทางรัฐมนตรีสาธารณสุข
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็เป็นคนดีอยู่แล้วให้เขารู้ว่าสภาพเป็นอย่างนี้ลองเขาให้หาหมอมาช่วยอีกแรงก็ดี นะ
ค่ะ
ตอนนี้รักษากันเองเลยเหรอ
ไม่อะก็ที่ศูนย์มะเร็งให้ยาให้อะไรค่ะแต่เขาให้กลับไม่เพราะว่าอยู่ทางโน้นน่ะพยาบาลที่ดูแลหรืออะไรอะน้อย
ศูนย์มะเร็งให้ยามาใช่ไหม
แล้วถ้ายังไงต้องมีญาติไปเฝ้าอยู่ที่นู่นจ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวอาจจะต้องเอาตัวไปช่วยกันดูต้องให้หรือยา
ที่ศูนย์มะเร็งคลอง10 หมอเอกพจน์
ต้องเข้าวิเคราะห์ลึกเลยแล้วผ่าตัดไม่อะไรให้มันชัด
เรา
ขนาดเขาเป็นลึกๆในลำไส้ในไตเนี่ยเขายังนั่นได้
เดี๋ยวเอาภาพถ่ายเหล่านี้เดี๋ยวส่งให้สาธารณสุขเขาหน่อยนะ
คุณหมอจะให้คีโมคนไข้ก็ขอ
ครับ คือเดี๋ยวเรามีภาพแล้วเราก็จะเตรียมอย่างที่ท่านสมเกียรติบอกว่าเราจะทำกันเป็นทีมงานในรูปแบบรัฐบาลท่านสมเกียรติก็จะช่วย
เผื่อเขาจะช่วยเราอีกทาง โอเคดีลองให้นึกถึงได้
เคสนี้ให้พี่วิชิตไปให้พี่วิยา
ประสาน ครับ ก็ใช่ท่านผ่านท่านวิชิตไงครับแล้วผ่านท่านสมเกียรติแล้วเราก็จะช่วยกันถ้ามีอะไรก็โทรหาผมได้ผมหม่อมหรือ
ได้
PK นะครับ
ได้ค่ะ
คือ
มีเบอร์อยู่แล้ว
นะครับไม่ต้องห่วงครับถ้ามีอะไรก็ช่วยแก้ต่างผมด้วยนะครับ
ไม่มีปัญหามา
โอเค
ให้กำลังใจอย่าท้อนะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ